สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้ วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2023 นะครับวันนี้เรา ก็ทราบว่าเป็นวันแห่งการตื่นเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้าหลังจากที่เมื่อวานก็ฉลองพระองค์ทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์บนกางเขนและถูกฝังในคูหานะครับ วันนี้นำเอาบทอ่านจากบทเทศสมัยโบราณกล่าวถึงวันนี้โดยเฉพาะเลยวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ว่าไงบ้างนะครับเรามาฟังกันครับบอกว่า พระเจ้าเสด็จลงไปในนรกนะพูดอย่างนี้เลยนะครับ สิ่งประหลาดกำลังอุบัติขึ้น มีแต่ความเงียบบนโลก วันนี้ทั้งโลกกำลังเงียบเพราะพระมหากษัตริย์สิ้นพระชนม์แผ่นดินไหวแล้วก็สงบพระเจ้า ได้สิ้นพระชนม์ในเนื้อหนังพระองค์ได้ทรงปลุกทุกคนที่หลับ มาตั้งแต่เริ่มมีโลกพระเจ้าได้สิ้นพระชนม์ในเนื้อหนังและ นรกกำลังสั่นด้วยความกลัว พระองค์ ได้เสด็จไปหาบิดามารดาเดิมของเราอย่างชุมพบาลที่หายไป พระองค์ทรงมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะไปเยี่ยมคนที่เจริญชีวิตอยู่ในที่มืด ในเงาแห่งความตาย พระองค์ได้เสด็จไปปลดปล่อยเชลยคืออาดัมและเอวาให้พ้นทุกข์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นบุตรของเอวา พระเจ้าทรงแบกกางเขน ซึ่งเป็นอาวุธที่พระองค์ทรงได้รับชัยชนะเสด็จเข้าไปหาเขาเมื่ออาดัม มนุษย์คนแรกที่พระองค์ทรงสร้างเห็นพระองค์ก็ทุบอก ของตนด้วยความกลัวร้องตะโกนแก่ทุกคนว่าพระเจ้าสถิตกับพวกท่าน พระคริสต์เจ้าทรงตอบว่า และกับจิตใจของท่านด้วยพระคริสต์เจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับอาดัมและพยุงให้ลุกขึ้นตรัสว่าลุกขึ้นเถิด ท่านผู้นอนหลับจงลุกขึ้นจากความตาย และพระคริสต์เจ้าจะประทานความสว่างแก่ท่าน เราเป็นพระเจ้าของท่าน เพราะเราเห็นแก่ท่าน เราได้กลับเป็นบุตรของท่านเพราะรักท่านและลูกหลานของท่าน เราจึงสั่งด้วยอำนาจของเราเองให้ทุกคนที่ถูกจำจอง จงออกจากที่จำจองให้ทุกคนที่อยู่ในความมืดจงรับแสงสว่างให้ทุกคนที่กำลังนอนหลับจงลุกขึ้นเราสั่งเจ้าว่าเจ้าผู้นอนหลับ จงลุกขึ้นเราไม่ได้สร้างเจ้ามาให้เป็นนักโทษถูกคุมขังในนรกจงลุกขึ้นจากความตาย เพราะเราเป็นชีวิต ของผู้ตายจงลุกขึ้นเจ้าผู้เป็นผล งานจากมือของเราและเป็นรูปแบบของเราจงลุกขึ้น และจงออกจากที่นี้เพราะท่านอยู่ในเราและเราอยู่ในท่าน เราทั้งหมดรวมเป็นคนเดียวกันดังนั้น เราจะแยกกันไม่ได้ เพราะเห็นแก่ท่านเรา พระเจ้าของท่านได้ทรงกลับเป็นลูกของท่านเราผู้เป็นพระเจ้าซึ่งมีพระตำหนักอยู่บนสวรรค์ยอมรับสภาพทาสได้ลงมาในโลกและใต้โลก เพื่อประโยชน์ของท่าน และของมนุษย์เราได้กลับเป็นมนุษย์ผู้อ่อนแอสมัครใจอยู่ท่ามกลางผู้ตาย เพราะเห็นแก่ท่านที่ได้ จากสวรรค์มาเราได้ถูกมอบตัวแก่ชาวยิวในสวนและถูกตรึงกางเขนในสวน จงมองดูน้ำลายบนใบหน้าของเรา จงมองดูน้ำลายบนใบหน้าของเราซึ่งเรายอมรับเพื่อบันดาลให้ท่านกลับมีชีวิตอีกเป็นชีวิต ที่ครั้งก่อนเราได้ให้แก่ท่านจงมองดูรอย ตบบนแก้มของเราเราได้รับเพื่อจะแต่งหน้าที่สกปรกของท่านให้ เสมือนภาพลักษณ์ของเราจงมองดูรอยแส้บนหลังของเราเราได้รับการโบยตีเพื่อจะยกบาป ที่หนักอึ้งจากบ่าของท่านจงมองดูมือของเราที่ถูกตอกแนบสนิทกับไม้กางเขน ทั้งนี้เพื่อตัวท่านเองซึ่งครั้งก่อนได้เอื้อมมือไปยังต้นไม้ เราได้หลับอยู่บนกางเขนและหอกได้แทงทะลุสีข้างของเราเพื่อท่าน ครั้งหนึ่งท่านหลับอยู่ในสวนสวรรค์ และเอวาได้ถือกำเนิดจากสีข้างของท่านสีข้างของเราได้ระงับความเจ็บปวดในตัวท่านความตายของเราบนไม้กางเขนจะปลุกท่านจากความตายในนรก การที่ดาบได้แทงทะลุสีข้างของเรานั้นเท่ากับ เก็บดาบที่จะแทงท่านใส่ฝักเสีย จงลุกขึ้นจาก ออกไปจากที่นี่ศัตรูได้พาท่าน ออกจากสวรรค์ณแผ่นดินเราเองก็จะไม่ส่งท่านกลับไปสู่สวรรค์ณแผ่นดิน แต่เราจะให้นั่ง บนบัลลังก์ในสวรรค์เราได้เคยห้ามท่านไม่ให้ รับประทานผลไม้ซึ่งเป็นรูปแบบชีวิตแต่เดี๋ยวนี้ เราเองซึ่งเป็นชีวิตร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับท่านเราได้นั่งสั่งเครูบ ให้เฝ้าท่านอย่างทาส แต่บัดนี้เราบันดาลให้เขากราบไหว้ท่านอย่างกราบไหว้พระเจ้าบัลลังก์เครูบพร้อมแล้ว ผู้รับแบกก็เตรียมพร้อมแล้ว ห้องวิวาห์ประดับประดางดงามและงานเลี้ยงพร้อมแล้ว พระตำหนักนิรันดรจัดไว้เรียบร้อยขุมทรัพย์ของตำหนักเปิดแล้วพระอาณาจักรสวรรค์ได้ถูกจัดไว้สำหรับท่านแต่นิรันดร ครับพี่น้องก็เป็นบทเทศในสมัยโบราณแล้วก็ไม่ได้ระบุผู้เขียนแต่ว่าได้ พูดถึงวัน เสาร์ ที่พระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จลงไปบอกว่าเสด็จไปใต้บาดาล วันที่3กลับคืนชีพก็คือในวันที่2หลังจากที่วันศุกร์ ถูกฝังในคูหา แล้วพระองค์ก็ไปไหนก็เสด็จใต้บาดาลนะเขาบอกทั่วทั้งโลกนั้นก็ เงียบ รอคอยการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาคือเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย แล้ววันนี้เองในบทเขียนสมัยบทเทศสมัยโบราณนั้นพูดถึงการลงไปใต้บาดาลของพระเยซูเจ้าก็จะเปรียบว่าใต้บาดาลนั้นก็คือ นรกนั่นเองก็คือความ ทรมานที่อยู่ใน ชีวิตหลังจากที่มนุษย์ได้ทำผิดทำบาปนั่นเองและเป็นพระเยซูที่เสด็จลงมาและเมื่อพระองค์สิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปพวกเขาพระองค์ก็เสด็จลงไป ยังพวกเขายังวิญญาณต่างๆแล้วก็ในนี้ก็พูดชัดถึง อาดัมตัวแทนก็คืออาดัมเอวาแล้วก็ความจริงก็คือมนุษย์ที่อยู่ในใต้บาดาลนั้น ก็เพื่อจะได้นำเอามนุษย์นั้นกลับขึ้นไปสวรรค์ถามว่าใต้บาดาลนั้นเป็นมนุษย์ทุกคนเหรอที่อยู่ในใต้บาดาลนะก็คงไม่ใช่อย่างนั้นก็คือเป็นมนุษย์ที่ ทำผิดทำบาป แล้วก็ยังต้องถูก โทษยังไปสวรรค์ทันทีไม่ได้หลังจากที่ตายในโลกนี้ก็ ต้องชำระ โทษของตนชำระความผิดบาปของตนและเป็นพระเยซูเจ้าที่ พระองค์เสด็จลงไปแล้วก็ไป พาเขาออกมาจาก จะว่าคุกจาก นรกก็ได้แล้วก็เพื่ออะไรเพื่อจะได้กลับไปและไปสู่สวรรค์ พร้อมกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนี่คือ สาระสำคัญของการตื่นเฝ้าในวันนี้คือเฝ้ารอรับการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์การกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นั้นก็ยังหมายถึงการกลับเป็นขึ้นมาของบรรดา มนุษย์ทั้งหลายที่ อยู่ใน นรกหรือในภาษาฮีบรูก็เรียกเชออเชออก็คือ ที่อยู่ใต้ล่างที่มีสกปรกมีถ้า มัน มโนภาพกันก็คือที่มีพื้นเฉอะแฉะมีเหมือนกับดูในหนังที่ มีน้ำคลำมีหนูวิ่งมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่ใต้ล่างในหนังที่มันมีอุโมงค์ใต้ดินแล้วก็รับทรมานอยู่ที่นั่นอะไรต่างๆแต่ว่าในนี้นี่หมายถึงนรกนะหมายถึงนรก หรือว่าจะบอกว่า จะไปชำระไหมก็ทำนองนั้นนะครับแต่ว่า เมื่อพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย พระองค์ก็เสด็จลงไปยังใต้บาดาลและพระองค์ก็นำไปเปิดประตูเพื่อจะได้นำ มนุษย์ทั้งหลายที่ตายไปนั้นได้กลับคืน มาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยการ สิ้นพระชนม์และการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพวกเราได้ รับความรักรับพระเมตตาและได้กลับเป็นขึ้นมา พร้อมกับพระองค์ด้วยในสำหรับวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัน เฉลิมฉลองพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด